เข้าพรรษาคือการอยู่ประจำในอาวาสแห่งเดียวในฤดูฝนตลอดสามเดือนโดยกำหนดเอาวันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดเป็นวันเข้าพรรษา และเนื่องด้วยมีกำหนดธรรมในเดือนแปดจึงมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าบุญเดือนแปด ในสมัยพุทธกาลนั้นพระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงบัญญัติพระวินัยให้พระสงฆ์สาวกอยู่ประจำพรรษา เหล่าภิกษุสงฆ์จึงต่างพากันออกเดินทางเผยแผ่พุทธศาสนาในที่ต่างๆทั้งในฤดูฝนฤดูร้อนและฤดูหนาวต่อมาพวกชาวบ้านได้พากันติเตียนว่าพวกสมณะไม่ยอมหยุดพักสัญจรแม้ในฤดูฝนในขณะที่นักบวชศาสนาอื่นนั้นพากันหยุดเดินทางในช่วงฤดูนี้นอกจากนั้นพวกสมณะยังได้เหยียบย่ำข้าวกล้าเสียหายสัตว์ทั้งหลายก็พลอยถูกเหยียบย่ำไปด้วย ดังนั้นเองพระพุทธองค์จึงทรงบัญญัติให้ภิกษุจำพรรษาสามเดือนในฤดูฝนมิให้ไปแรมคืนที่อื่นถ้าไปพรรษาจะต้องขาดต้องอาบัติทุกกฎเว้นเหตุจำเป็นเช่นบิดามารดาป่วยแต่ต้องให้กลับภายในเจ็ดวันจึงจะไม่ขาดพรรษา ในข้อมูลนะครับระบุว่าการเข้าพรรษาแบ่งออกได้เป็นสองประเภทก็คือ หนึ่ง ปุริมพรรษา คือการเข้าพรรษาแรกเริ่มตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดส่วนปีไหนมีเดือนแปดสองหนก็จะเริ่มแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดหลังจนถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดก็ออกพรรษาหลังจากออกพรรษาแล้วพระที่อยู่จำพรรษาครบสามเดือนก็มีสิทธิ์ที่จะรับกฐินซึ่งมีช่วงเวลาเพียงหนึ่งเดือนนับตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดถึงขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองประเภทที่สองก็คือปัจฉิมพรรษาคือการเข้าพรรษาหลังในกรณีที่พระภิกษุต้องเดินทางไกลหรือมีเหตุสุดวิสัยทำให้กลับมาเข้าพรรษาแรกไม่ทันต้องรอไปเข้าพรรษาหลังคือวันแรมหนึ่งค่ำเดือนเก้าแล้วก็จะไปออกพรรษาในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองซึ่งเป็นวันหมดเขตของกฐินพอดีดังนั้นพระภิกษุที่เข้าปัจฉิมพรรษาจึงไม่มีโอกาสได้รับกฐินแต่ก็ได้พรรษาเช่นเดียวกัน สำหรับการเข้าพรรษาที่กำหนดเอาวันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดของปีมีวิธีปฏิบัติอย่างคร่าวๆดังนี้ในหนังสือประเพณีอีสานระบุว่าคือเวลาที่พระสงฆ์ทั้งหลายต้องบำเพ็ญไตรสิกขาคือศีลสมาธิปัญญาให้บริบูรณ์ส่วนคฤหัสถ์ก็จะต้องบำเพ็ญบุญกิริยาวัตถุคือทานศีลภาวนาให้เต็มเปี่ยมครั้นถึงวันเพ็ญเดือนแปดตอนเช้าญาติโยมจะนำอาหารบิณฑบาตมาอังคาสภิกษุสงฆ์ตอนบ่ายนำดอกไม้ธูปเทียนข้าวสารสบงจีวรผ้าอาบน้ำฝนมารวมกันที่ศาลาโรงธรรมส่วนภิกษุสงฆ์ก็จะทำความสะอาดสถานที่เมื่อพร้อมกันแล้วญาติโยมจะพากันทำวัดเย็นเสร็จแล้วอาราธนาศีลฟังเทศน์วิธีปฏิบัติในการเข้าพรรษาจะขอแบ่งเป็นสองฝ่ายก็คือฝ่ายพระสงฆ์กับฝ่ายฆราวาสซึ่งฝ่ายพระสงฆ์ก็คือ ในส่วนของพระภิกษุสงฆ์นั้นจะเริ่มตั้งแต่พร้อมกันทำวัดสวดมนต์จบแล้วทำวัดพระพุทธรูปด้วยพระสงฆ์จัดเครื่องสักการะมาแล้วเจ้าอาวาสเป็นตัวแทนโดยพระพุทธรูปนั่งหันหน้าลงมาทางพระสงฆ์พระสงฆ์นั่งคุกเข่ากราบสามหนยกขันดอกไม้ไปตั้งไว้ข้างหน้าว่าคำทำวัดพระพุทธรูปจากนั้นเจ้าอาวาสให้โอวาทเกี่ยวกับการเข้าพรรษาของพระพุทธรูปเป็นอันเสร็จพิธีทีนี้รุ่งขึ้นเวลาบ่ายญาติโยมจะรวมกันที่ศาลาโรงทานจัดดอกไม้ธูปเทียนจีวรข้าวสารอาหารเป็นต้นถวายแก่พระภิกษุสงฆ์เมื่อพระภิกษุสงฆ์รับแล้วจะอนุโมทนาแล้วทำพิธีเข้าพรรษา พระสงฆ์เข้าพรรษาก่อนจะเข้าพรรษาต้องทำวัดพระสงฆ์เสียก่อนเริ่มทำตั้งแต่เจ้าอาวาสลงมาทำวัดพระสงฆ์เหมือนกับทำวัดพระพุทธรูปทุกประการครั้นทำวัดเสร็จแล้วว่านโมสามจบพร้อมกันแล้วกล่าวคำอธิษฐานเข้าพรรษาโดยพระจะมีการประชุมกันในพระอุโบสถไหว้พระสวดมนต์ขอขมาซึ่งกันและกัน หลังจากเสร็จพิธีเข้าพรรษาแล้วก็นำดอกไม้ธูปเทียนไปนมัสการปูชนียวัตถุที่สำคัญในอาวาสนั้นในวันต่อมาก็นำดอกไม้ธูปเทียนไปขอขมาพระอุปัชฌาย์อาจารย์และพระเถระที่ตนเคารพนับถือแล้วก็อาจจะมีการทำวัดพระอุปัชฌาย์อาจารย์การทำวัดพระอุปัชฌาย์ก็เหมือนกับการทำวัดพระพุทธรูปหากอยู่ไกลจะไปทำก่อนเข้าพรรษาก็ได้หากใกล้เข้าพรรษาแล้วค่อยไปทำก็ได้ มีคำกล่าวระบุไว้ว่าการทำวัดพระอุปัชฌาย์เป็นกิจที่ควรทำอย่างยิ่งเนื่องจากเทศกาลเข้าพรรษาถือว่าเป็นเวลาที่จะต้องลงทุนบุญกุศลมากกว่าการอื่นหากประมาทพลาดพลั้งทางท่านก็จะได้อโหสิกรรมให้จะได้ไม่เป็นอุปสรรคต่อการบำเพ็ญบุญกุศลเจ้าอาวาสจะกล่าวโอวาทสอนภิกษุสามเณรให้ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนประพฤติในทางที่ดีเสร็จแล้วนำเอาผ้าจำนำพรรษามาแบ่งกันก็เป็นอันเสร็จพิธีเข้าพรรษา เครื่องอัฐบริขารของภิกษุระหว่างจำพรรษานั้นโดยปกติเครื่องใช้สอยของพระภิกษุตามพุทธานุญาตที่ให้มีประจำตัวนั้นมีเพียงอัฐบริขารซึ่งได้แก่สบงจีวรสังฆาติเข็มบาตรรัดประคตหม้อกรองน้ำและมีดโกนแต่ช่วงหน้าฝนของการจำพรรษาในสมัยก่อนนั้นกว่าพระสงฆ์จะหาที่พักแรมได้บางครั้งก็ถูกฝนเปียกปอนชาวบ้านผู้ใจบุญจึงถวายผ้าจำนำพรรษาหรือที่เรียกกันว่าผ้าอาบน้ำฝนเพื่อให้พระสงฆ์ได้ผลัดเปลี่ยนและยังถวายของจำเป็นแก่กิจวัตรประจำวันเป็นพิเศษในช่วงเข้าพรรษาด้วยจนทำให้เป็นประเพณีบุญสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน ผ้าอาบน้ำฝนก็คือผ้าขาวหรือเหลืองยาวสี่ศอกกว้างหนึ่งศอกคืบให้ใช้สำหรับนุ่งอาบน้ำฝนเป็นบริขารที่จำเป็นสำหรับพระภิกษุมีเรื่องเล่าว่าสมัยพุทธกาลนั้นพระภิกษุแก้ผ้าอาบน้ำฝนวันหนึ่งนางวิสาขาให้สาวใช้ไปวัดขณะฝนตกได้ไปเห็นพระภิกษุทำเช่นนั้นแล้วนางจึงนำไปเล่าให้แก่นางวิสาขาฟัง นางวิสาขาจึงได้ไปกราบทูลพระพุทธเจ้าถึงปัญหาดังกล่าว พระองค์จึงทรงอนุญาตให้ภิกษุมีผ้าอาบน้ำฝนได้ตั้งแต่บัดนั้น นางวิสาขาจึงได้นำผ้าอาบน้ำฝนไปถวาย แล้วก็ถือเป็นประเพณีสืบมาจนถึงปัจจุบัน เมื่อถึงวันเข้าพรรษาญาติโยมก็จะนำผ้าอาบน้ำฝนไปถวาย ในส่วนของฆราวาสนั้นนะครับ เมื่อถึงวันเพ็ญเดือนแปดตอนเช้า ญาติโยมก็จะนำดอกไม้ธูปเทียน ข้าวปลาอาหารมาทำบุญ ตอนบ่ายจะนำสบงจีวร ผ้าอาบน้ำฝน เทียนพรรษามาถวาย เทียนพรรษานั้นก็คือต้นเทียนนะครับ เทียนที่ทำกันเป็นเล่มๆ มัดเป็นต้น หรือหล่อขี้ผึ้งเป็นแท่ง ทำเป็นต้น เรียกว่าต้นเทียน ญาติโยมจะต้องซื้อหาหรือทำถวายเป็นพุทธบูชานำไปถวายในวันเข้าพรรษาเช่นกัน เมื่อถึงคราวเข้าพรรษานะครับ ประชาชนก็จะพร้อมใจกันทำต้นเทียนขนาดใหญ่เพื่อถวายแด่ภิกษุสงฆ์ใช้ในการทำสังฆกรรมตลอดช่วงระยะเวลาเข้าพรรษา เนื่องจากในอดีตนั้นยังไม่มีไฟฟ้าใช้อย่างปัจจุบันนะครับ พระสงฆ์และประชาชนทั่วไปก็ยังต้องใช้วิธีการจุดตะเกียงหรือจุดเทียนเพื่อให้แสงสว่าง แต่ในปัจจุบันนะครับก็มีไฟฟ้าใช้แล้ว แต่ภาคอีสานบางที่ก็ยังอนุรักษ์การทำต้นเทียนนะครับบางแห่งแห่แหนกันมาอย่างยิ่งใหญ่ และก็มักจะมีการประกวดความสวยงามของต้นเทียนนะครับจากแต่ละหมู่บ้านอีกด้วย นะครับเมื่อมาถึงที่วัดแล้วก็จะมาร่วมกันนะครับรับศีลฟังธรรมนะครับพอถึงเวลาค่ำนะครับชาวบ้านก็จะนำดอกไม้ธูปเทียนนะครับมาเวียนเทียนที่พระอุโบสถนะครับแล้วจึงเข้าไปในศาลานะครับเพื่อมาปฏิบัติธรรมนะครับสำหรับคนที่มาถือศีลอุโบสถส่วนผู้ที่ไม่ได้มาถือศีลก็อาจจะกลับบ้านนะครับซึ่งเข้าพรรษานี้ก็เป็นก็นับเป็นเวลาที่ญาติโยมต้องมาทำบุญกิริยาวัตถุให้บริบูรณ์ดังที่กล่าวไปแม้ว่าการเข้าพรรษาจะเป็นเรื่องของภิกษุแต่ฆราวาสเองนะครับที่นับถือพุทธก็ถือเป็นโอกาสดีที่จะได้ทำบุญรักษาศีลและชำระจิตใจให้ผ่องใสบางคนนะครับอาจจะตั้งใจงดเว้นอบายมุขต่างๆเป็นกรณีพิเศษเช่นงดเหล้าเข้าพรรษางดฆ่าสัตว์อย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็นะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือบิดามารดานะครับมักจะจัดพิธีอุปสมบทให้แก่บุตรหลานของตนนะครับในช่วงนี้เพราะถือว่ากะบวชเอาพรรษานั่นเองและการบวชเข้าพรรษานั้นก็มีความเชื่อว่าจะมีอานิสงส์อย่างสูงนั่นเอง เอาละครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของบุญเข้าพรรษาที่ทางเรานำมาเล่าในวันนี้ก็หวังว่าเรื่องนี้จะมีประโยชน์สำหรับทุกคนทุกท่านหากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วเจอกันในโอกาสหน้าสวัสดีครับ